เจ็ด วัสดุปูพื้นบ้านยอดนิยมพร้อมข้อดีและข้อเสีย สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเลือกวัสดุปูพื้นบ้านแบบไหนดี หรือกำลังลังเลเลือกไม่ถูก ลองมาดู เจ็ด วัสดุปูพื้นบ้านที่กำลังนิยม พร้อมข้อดีและข้อเสียของแต่ละชนิด แบบนี้อาจจะช่วยให้การตัดสินใจง่ายขึ้น แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เรามาเริ่มดูแบบแรกกันเลย หนึ่ง กระเบื้องแกรนิโต กระเบื้องแกรนิโตเป็นวัสดุปูพื้นบ้านชนิดกระเบื้อง ทำมาจากผงของหินแกรนิตอัดขึ้นรูป และนำไปผ่านความร้อนสูง กระเบื้องชนิดนี้จะมีความแข็งแรงสูง รองรับน้ำหนักได้มาก ทนต่อการเกิดรอยขีดข่วน ทำความสะอาดง่าย และอัตราการซึมน้ำต่ำ กระเบื้องแกรนิโตจะมีลายและสีที่ดูสวยเป็นธรรมชาติ เช่นกระเบื้องแกรนิโตลายหินอ่อน ส่วนใหญ่นิยมนำไปปูทั้งพื้นและผนัง สามารถปูได้ทั้งห้องนั่งเล่น ห้องครัว ห้องน้ำ ปูได้ทั้งภายในและภายนอก ส่วนข้อเสียของกระเบื้องแกรนิโตคือค่อนข้างที่จะปูยาก อาจทำให้ค่าแรงการปูกระเบื้องแพงกว่าวัสดุปูพื้นชนิดอื่นๆ สอง พื้นหินอ่อน พื้นหินอ่อนเป็นการใช้หินอ่อนจากธรรมชาติ นำมาทำเป็นวัสดุปูพื้น ทำให้รู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติ และยังให้ความรู้สึกหรูหรา อายุการใช้งานของพื้นหินอ่อนจะอยู่ได้ยาวนานกว่าหินประเภทอื่นๆ แม้จะไม่แข็งแรงเท่าหินแกรนิต นิยมปูภายในบ้านและปูผนัง ข้อเสียของพื้นหินอ่อนคือมีราคาสูง น้ำหนักมาก ควบคุมลวดลายได้ยาก เพราะเป็นวัสดุธรรมชาติ และในปัจจุบันก็ยังมีกระเบื้องลายหินอ่อนที่สามารถนำมาใช้ทดแทนได้ แถมยังมีราคาถูก ติดตั้งง่าย และดูแลง่ายกว่า สาม พื้นไม้จริง พื้นไม้จริงเป็นการนำไม้จากธรรมชาติมาทำเป็นวัสดุปูพื้น ไม้ที่นิยมได้แก่ไม้สัก ไม้ประดู่ ไม้แดง ไม้มะค่า เพราะมีความแข็งแรง มีลวดลายและความสวยงามที่เฉพาะตัว อายุการใช้งานยาวนาน นิยมปูภายในบ้านบริเวณที่ไม่โดนน้ำ ข้อเสียของพื้นไม้จริงคือมีราคาสูง มีขนาดค่อนข้างใหญ่ ต้องใช้ความเชี่ยวชาญในการปู เพื่อป้องกันการเกิดแผ่นไม้บิดหรือยืดขยายตัว สี่ กระเบื้องยาง กระเบื้องยางเป็นวัสดุปูพื้นบ้านที่ทำจากโพลีไวนิลคลอไรด์หรือ พี วี ซี เป็นโพลิเมอร์ชนิดหนึ่งที่ใช้สำหรับการปูพื้นโดยเฉพาะ มีความยืดหยุ่นสูง ทนน้ำ ทนไฟ ติดตั้งง่าย ทำความสะอาดง่าย มีลวดลายเลียนแบบไม้จริง นิยมปูภายในบ้านบริเวณที่ไม่โดนน้ำ ข้อเสียคือกระเบื้องยางจะมีผิวเคลือบชั้นบน ทำให้ไม่ทนต่อกรดและด่าง ไม่ทนต่อล้อรถเข็น หรือการลากถูของหนักๆ เพราะจะทำให้ผิวเคลือบเสียได้ ห้า กระเบื้องเซรามิก กระเบื้องเซรามิกเป็นวัสดุปูพื้นบ้านชนิดกระเบื้อง พัฒนามาจากกระเบื้องดินเผา โดยนำไปเคลือบผิวให้เกิดลวดลายต่างๆ ดูแลรักษาง่าย เป็นที่นิยมโดยทั่วไป ข้อเสียของกระเบื้องเซรามิกคือจะมีความลื่น ไม่ควรปูบริเวณทางเดินหรือห้องน้ำ หก พื้นหินขัด เป็นวัสดุปูพื้นบ้านที่มีส่วนประกอบของซีเมนต์ขาว เกล็ดหิน และสีผสมซีเมนต์ คิดค้นขึ้นโดยชาวอิตาลีในศตวรรษที่ สิบหก พื้นหินขัดมีความแข็งแรงทนทาน ดูแลรักษาง่าย มีสีสันและลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ สามารถปูได้ทั้งภายนอกและภายใน เป็นที่นิยมมากในอดีต แต่ข้อเสียของพื้นหินขัดก็คือ ต้องปูโดยช่างที่มีความชำนาญ และมีประสบการณ์ เพราะอาจทำให้เกิดรอยแตกร้าวได้ เจ็ด พื้น เอส พี ซี พื้น เอส พี ซี เป็นกระเบื้องยางประเภทหนึ่งที่มีส่วนผสมของ พี วี ซี และแคลเซียมคาร์บอเนตหรือผงหิน ทำให้มีความยืดหยุ่นสูง แข็งแรงทนทาน รองรับน้ำหนักได้ดี และกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เทคโนโลยีพิมพ์ลายไม้ดูเสมือนจริง ข้อเสียของพื้น เอส พี ซี คล้ายกับกระเบื้องยาง คือจะมีพื้นผิวที่เคลือบชั้นบนสุดเหมือนกัน ทำให้ไม่ทนต่อการลากถูของของหนักๆ ข้อสำคัญอย่างหนึ่งของการเลือกวัสดุปูพื้นบ้าน คือการเลือกวัสดุปูพื้นให้เหมาะกับพื้นที่การใช้งาน คือวัสดุปูพื้นที่เหมาะกับภายนอกและภายในบ้าน การเลือกวัสดุปูพื้นภายนอก จะต้องคิดถึงความแข็งแรง ความทนทานต่อสภาพอากาศ ไม่ว่าฝนตก แดดร้อน อุณหภูมิสูง อากาศเย็น จะต้องมีความแข็งแกร่งเป็นพิเศษ ทนน้ำทนแดด ในบางที่อาจจะต้องคิดเรื่องความลื่นของพื้นผิว เช่น ลานหน้าบ้านที่เป็นทางเข้าออก มีการเดินผ่าน ต้องเลือกวัสดุที่ไม่ลื่นเพื่อความปลอดภัย การเลือกวัสดุปูพื้นภายใน เป็นพื้นที่ที่ไม่ต้องโดนแดดโดนฝนเหมือนกับภายนอก จึงไม่จำเป็นที่จะต้องเน้นความแข็งแกร่งมากนัก เน้นผิวสัมผัสที่สบายเท้า มีลวดลายและสีสันสวยงาม แต่ก็ต้องระวังในพื้นที่ใช้งานแต่ละส่วน เช่นห้องน้ำที่มีความเปียก ก็ต้องเลือกวัสดุปูพื้นที่ไม่ลื่น หรือกระเบื้องที่มีค่าการลื่นเพียงพอหากเพื่อนๆมีข้อแนะนำหรืออยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Jarerat ด้วยนะคะ